จะไม่ยอมให้หิมะมัน หายสลายไปเฉยๆ จะเอาภาพ วิดีโอมาฝากนะคะ คนที่อยากสัมผัสหิมะ ซึ่ง ตอนสัมผัสมันก็ เย็นสบาย ตอนเล่นมันก็เย็นสบายสนุก แต่ว่าถ้าเราต้อง อ่า ทำงานหรือว่าเดินทาง เช่นขับรถหรือว่าต้องไปรอ รอรถ โดยสารรถไฟรถบัสนะ มันก็จะ เป็นการทรมานในการยืนที่หนาวๆ วันนี้ลบสององศานะ ก็ถือว่าไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ มีหิมะแล้วมันยิ่งจะอุ่นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามีแดดมา แล้ว ความหนาวอยู่ที่ลบสองลบสามมันก็จะเย็นเพิ่มขึ้น หิมะมันไม่ได้ทำให้หนาวมากนะ แต่ว่า หิมะที่กลายเป็นน้ำแข็งจากที่แบบว่า ถ้าสมมติคืนนี้มันลบสี่ นะ พื้นเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นน้ำแข็งได้ ถ้าเวลาเราเหยียบตรงเนี้ย มันก็จะทำให้หิมะแข็ง แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งนะ แล้วเวลาเราเดินบนน้ำแข็งมันก็จะลื่นมากกว่าเดินบนหิมะนะ กวางน้อย หิมะหลังบ้าน ไฟตัวนี้สวยมากนะ ป้าชอบ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัว โอ้ กินได้นะ กินได้นะคะ แต่ก็ นะ ก็เหมือนฝน ที่นี่เขาไม่ขับรถเยอะนะ เรื่องควันรถเรื่องอะไรนี่ ก็ไม่ได้ห่วง เขาจะนั่งรถไฟกับรถบัส ซะมากนะคะ เวลาเขาไปทำงาน ไฟตัวนี้มันจะดี มันจะเป็นไฟส่องขึ้นข้างบน แล้วก็ส่องลงข้างล่างในเวลาเดียวกัน เสียงเดิน เสียงเหยียบของหิมะ มันก็จะนุ่มๆ ต้นไม้ป่ะ กระถางเปล่า กระถางหิมะ อุ้ยแน่น แน่นนะคะแน่น เอาออกไม่ได้เลย ความหนาวมันดูด โอ้ เอาไหม เอาน้ำมาราดไหม เอาน้ำแดงน้ำเขียวมาราดไหม ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอานมแป๊บหนึ่งนะคะ มีนมมีนมแล้ว อืม แป๊บหนึ่งนะ อืม ถ้าลูกมาเห็นนะ กับแฟนมาเห็นนะ คงส่ายหัว เขาไม่เล่นแบบนี้นะ ฝรั่งไม่เล่นแบบนี้นะ บางคนบางคนอาจจะเล่น เดี๋ยวฝาวางไว้เดี๋ยวก็ หิมะทับไม่เห็นกันพอดี อ๋อ สีนี้ก่อน สีแดง ราดตรงเฉพาะที่จะกินเนาะ ปิดฝาด้วยทันที อุ้ย บุ๋มลงไป เอ้ยอะ เอามันก็บุ๋มลงไปโดนไม้ดิ ป้าน่าจะเอาแบบว่า อืม อ่า น่าจะเอา <laughs> เอาจานมารองเนาะ ว้าว นั่น หิมะลงไปในนี้เยอะแล้ว อุ้ย นี่ของชอบเลย ชอบที่สุด คือทุกคนคะ ปากินไปแล้ว แล้วทีนี้กินใกล้จะจบแล้ว กินจนโบ <laughs> แล้วเป็นยังไงรู้ไหมคะ ไม่ได้กดกล้องนะ อ่ะ ทำไงทีนี้ กินใหม่อีกรอบอะค่ะ อ่ะ จัดไป ที่จริงปาต้องทำหิมะให้เป็นก้อน อืม หวาน หวานเจี๊ยบเลย หวานเย็น เราต้องทำหิมะให้เป็นก้อนแข็งๆนะ ดูกล้อง มันจะจับเวลา ว่าเราถ่ายคลิปไปกี่นาทีนะคะ แล้ว ถ้าเราพลาด แล้วก็คือต้องได้กินใหม่อีกรอบ ที่จริงป้าต้องเอาจานเนาะ เอาจานมารองหิมะไว้ เพื่อที่จะได้หิมะ อ่า ไว้ในจานพร้อมเลย แล้วก็ ต้องทำแบบนี้ก่อน ในถ้วยนะ ทำให้มันแข็งๆก่อน ทำให้มันแข็งๆ มันจะได้ไม่ ยุบลงเวลาเรา ใส่น้ำแดงน้ำเขียว แล้วมันก็มีร่องรอยตรงนี้ เดี๋ยวแฟนปาก็มาถามว่า เธอทำอะไรเหรอ <laughs> เล่นสีอะไร ทำให้แน่นๆอย่างนี้เวลาเราราดไปเนี่ย อ่า มันก็จะไม่ เขาเรียกว่าไม่อะไรอะ ไม่ละลายหายไปกับความอุ่นของขวด อ่า ของ ไซรัปของเราอะนะคะ เมื่อกี้บุ๋มลงไปเลย บุ๋มแทบเห็นเนื้อไม้นะคะ โอเคค่ะ ป้าเอาบรรยากาศมาฝากเท่านี้เนาะคะ หิมะก็ตกไปเดี๋ยวป้าก็จะได้เอาไม้นะคะ กระทุ้ง ในส่วนตัวนั้นที่เป็น ผ้ายางกันแดดนะคะ เพราะว่ามันจะสะสมหิมะอยู่ตรงนั้น มันเฮ็ดให้ตัวนั้นนะ หนักเนาะคะเนาะ มันก็ไม่หักหรอกแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันย้วยนานนะคะเนาะ บายค่ะ ขอบคุณมากที่ มาติดตามกันใหม่ๆนะคะ ปาก็ไม่ <laughs> ไม่รู้หรอกว่า ชอบอะไรในส่วนไหนนะคะ แต่ว่าก็ติดตามไว้เผื่อ อืม อยากดูคลิปอะไรที่แตกต่างเนาะค่ะ ปากะ เฮ็ดคลิปตามที่ปาสะดวกแล้วก็ เอาไว้ทักทายเพื่อนๆผู้ติดตามกันมาประจำตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บายค่ะ